ไปเจอนักธุรกิจจีนสองคน เด็กหนุ่มฮะ คนหนึ่งก็อายุประมาณสักสามสิบสี่ <coughs> นั่งรถรถรถโรลส์รอยซ์แฟนทอมซื้อเลขพิเศษอีก มานั่งกินข้าวกับผม แล้วก็หิ้วไวน์ ลาทัชขวดละสองแสนมาฝากสองขวด เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าทำไม อีกคนหนึ่งเหมือนกัน อายุประมาณสี่สิบเจ็ด สี่สี่หกสิบเจ็ด ก็ มากินข้าวกับผม ดีใจมาถ่ายรูปถ่ายรูปอะไรคุยกัน ก็ เอาไวน์โรมานี่กองติมาฝากผมสองขวด ขวดหนึ่งหกแสนนะฮะ ที่เล่าให้ฟังเนี่ยคือบอกให้รู้ว่า พวกนี้เดี๋ยวนี้เนี่ยเด็กรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้มันรวยจากคริปโตเยอะ ก็เลยเกิดกระแส mad money อย่างที่ผมบอกเงินมันบ้าใช้เงินกันอย่างสบายๆคือเขาคุยกันเรื่องนาฬิกาคุยกันเรื่องเรือยอชต์คุยเรื่องอะไรโอ้โหนี่ ถ้าผม ผมเป็นคนแก่ที่ตามเขาไม่ทันนี่นะ คุยไม่รู้เรื่องอะ เลยรู้ว่าโอ้โหนี่มันเดี๋ยวนี้โลกมันไปอย่างนี้ละแล้วก็คริปโตเนี่ย อนาคตข้างหน้ามันหนีไม่พ้นว่ามันจะต้องเติบโตต่อไป นะครับเพราะฉะนั้นก็อย่างวันนี้ สงครามยูเครนรัสเซียเนี่ยคริปโตพุ่งขึ้นไปแล้วก็ลงมาแต่ก็ลงมาอยู่แถวสามหมื่นแปด สามหมื่นเก้า เพราะอะไร เพราะว่าคน คนขายเยอะ เพราะว่าคนมันกลัวก็ขาย ตอนนี้ขายมันก็เอาเงินมาใช้กันสบายๆเลยฮะของราคาทั่วไปมันขึ้นราคาจนน่ากลัวมาก นาฬิกาบางเรือนเนี่ยเข้าไปซื้อเนี่ย ซื้อไม่ได้เพราะเขาไว้โชว์เฉยๆ แต่ว่าผมมันพอมีประวัติซื้อมาหลายเรือนเขาก็ให้ ให้นะซื้อจ่ายในร้านเดี๋ยวนี้ล้านแปดล้านแปดสมมตินะ ไปดูราคา ตลาดที่เขาขายข้างนอก ห้าล้าน คือมัน คือมันบ้าไปแล้วอะเพราะว่ามันมีเงินก้อนหนึ่งที่มันรวยคู่ขนานกับเงินปกติ ก็คือเงินคริปโต เหมือนตรงนี้มันเป็นเงินที่เหมือนกับ กำไรเหลือเฟือมันก็เอาไปใช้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 ช่วงนี้ก็เลยมีการใช้จ่ายเงินของเนี่ยจะแพงขึ้น มาเจอกับ inflation หรือ เงินเฟ้อนี่อีกก็เลยทำให้รู้ว่า วันนี้ ของมัน ของของฟุ่มเฟือยของหรูหราราคามันขึ้นแม้กระทั่งไวน์ครับ ผมไปสั่งไปซื้อไวน์ที่ ฝรั่งเศส ไอ้คนที่ขายไวน์เป็นเพื่อนกันเนี่ยก็มาเล่าให้ฟังว่า ไวน์ตอนเนี้ย ขายเร็วมาก เขาเหมาเหมากันเลยนะเหมาเป็นถัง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 แล้วไปใส่ขวดกัน ไปปั๊มชื่อตัวเองบ้างอะไรบ้าง ผมก็เลยบอกเอางั้นผมเอาสักหน่อยสิผมก็ซื้อมา ปรากฏว่า รู้ไหมว่า ราคาเมื่อก่อนอย่างสมมติว่าเมื่อก่อนเนี่ยราคาเหมาอย่างเงี้ยตกประมาณ แปดพัน วันนี้ขึ้นไป หมื่นหนึ่งพัน ละ ขึ้นไปถึง สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ มันขึ้นหมดนะฮะของมันขึ้นหมดทุกอย่าง ของที่มัน luxury เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ก็ เล่าให้ฟังว่าโดยเฉพาะเศรษฐีจีนเนี่ยเกิดขึ้นใหม่เยอะเพราะเขาเล่นคริปโตเร็ว ตอนนี้รัฐบาลเขาเบรกก็จริงเขาก็ออกมาทำอยู่ข้างนอกเพราะว่ามันเป็นเรื่อง virtual world เป็นโลกของเสมือนจริงเพราะฉะนั้น มัน ค้าขายอยู่ตรงไหนก็ได้ เพราะว่ามันขึ้นมันใช้บล็อกเชนใช้เว็บ